ดีครับ
วันนี้ไปทัวร์ทุกแพนอีกแล้ว วันนี้ไปแพนอะไรนะ
ไปเพชรหลังเป้า
แพนเยอะมากเลยนะวันเนี้ย
ใช่ เพชรเยอะมากเลย
แพนเยอะมากเลยในซอยอ่ะเดี๋ยวพาเพื่อนๆไปติดตามดู เดี๋ยวไปเจอกันที่แพนนะครับ ถึงซอยแพนพระราม9แล้วนะ เห็นไหมในซอยมีแพนอะไรบ้าง
มี
พี่ปื้ม
ฮะ
ในซอยมีแพนอะไรบ้างให้เพื่อนบอกเพื่อนๆหน่อยเร็ว
มีอันนี้เพชรละลายอ่ะ
ด้านขวาแพนอะไรครับ
เพชรอะไรลูก
ตาดอกบัวรถโม่ตาดอกบัวด้านซ้ายรถโม่ แพน อินซีโอ้โหรถโม่คันเล็กตาอินซีเต็มเลย เดี๋ยวพามาดูนี่รถโม่น้ำเฮงมาอีก
แล้วก็นำเพลงมาอีก
ใช่ไหม
ใช่ วิ่งสองคันเลยอ่ะ
โอ้รถโม่น้ำเฮงสองคันเลย เดี๋ยวพี่ปื้มพาออกมาดูนะแต่ละแพนเป็นยังไงโอเคไหม พี่ปื้มพามาดูไหม
ดู
พี่ปื้มพาออกมาดูตอนนี้เข้าไปแพนก่อน
เนี่ย ต้องใช้เนี้ย
ด้านซ้ายนี่แพนน้ำเฮงนะ
ใช่ครับ ก็ครับอันนี้น่ะเนี่ย
ในที่จอดอยู่รถโม่ตาอะไร
นะ รถมอริกรู
เอ็ม concrete
เอฟกอนกี
โอเค
นี่อยู่ดี
ถูกต้องครับ โอ้นี่ไงแผ่นอะไรอ่ะ
ฮะ
ด้านขวามือเราเนี่ยแผ่นอะไรเนี่ย
แผ่นอะไรเนี่ย
แผ่น cpac
อุ้ยนั่นไงแผ่น ตาอะไร
ตรงไหนอีกนี่ตาอะไรอ่ะสีแดงเนี่ย
ORT
ORC โอเคถูกต้อง
อุ้ยแผ่น ORT
มีแผ่น ORC ด้วย มีไอด้วยอันนี้ล่ะ
ใช่ ฮะ
เนี่ยด้านซ้ายล่ะ
ใช่คือ TVI
เนี่ย คิวมิกเหรอ
คือเล็ก ต้องใช้นี้อ่ะ
พี่ปื้มถึงแผ่นพระราม9แล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
ในซอยมีแผ่นเยอะเลยพี่ปื้มจะพาไปดูเลยใช่ไหมวันเนี้ย
อ๋อครับเป็นขอย
เอารถถอยโอเคมาพี่ปื้ม มีแผนเยอะเลยใช่ไหมพี่ปื้ม
ใช่ครับ
เดี๋ยวพี่ปื้มจะพาไปดูให้หมดเลยใช่ไหม
ใช่
ไปดูรถโม่กันไป
ไป
หรอกอันนี้แผ่นอะไร
เป็นอะไรรู้
แผ่นเอ็ม concrete หรือเปล่า
เป็นคนจี
ฮะ
เป็นคนจี
แผ่นเอ็ม concrete เหรอ
ใช่
รถโม่เอ็ม concrete นี่ใช่เปล่าเนี่ย นี่ใช่หรือเปล่า
ไม่ใช่นะ
น่าจะใช่ใช่ไหมรถโม่เอ็ม concrete เหรอ
ใช่
สีอะไรรถโม่เอ็ม concrete
สีขาว
สีขาวเหรอ เอาไปดูใกล้ๆกันหน่อยเร็วยี่ห้ออะไรเนี่ย ยี่ห้ออะไรครับ
ยูดี
UD เอ็ม concrete ก็ใช้ UD เหรอ ไปดูใกล้ๆสิ นี่ตาลูกนี่นู่นมาอีกแล้วมาอีกแล้ว
โอ้ย
รถเอ็มรถโม่เอ็ม concrete นี่แพนเอ็ม concrete นะ รถยี่ห้ออะไร
ดูดิ
อีซูซู
ดูถูก
โอ้มีรถโม่มาเต็มเลยพาไปดูกันไปดูแพนอื่นไหม ยี่ห้ออะไรเนี่ยคันเนี้ย
ดูดิ
concrete ยูโกเหรอนี่หุ่น cpac มาแล้ว
พี่เห็นพี่ทำอะไรอ่ะ
มี cpac มาด้วยอีซู
พี่ชู
นี่ cpac นะ
พี่แพ
อันนี้ cpac
ข้าไปดูรถหม้อด้วยอ่ะ
รถโม่ไปไหนกันเนี่ย
ฮะ
รถโม่ไปไหนกัน
รถหม้อไปไหนกันไม่รู้อ่ะ
โอ้โหน้ำเฮงรถโม่สวยจังเลย เข้าได้ครับพี่ปื้มจะเข้าไหม เข้าไม่ได้หรอกเข้าได้ไปซื้อของมีร้านขาย แต่น้ำเฮงมีรถ แมคโครด้วยนะ นู่นแมคโครข้างในไงข้างบนเห็นไหม
ไป
นู่นล่ะนู่นแผ่นอะไรอ่ะ
โอ้ย
รถโม่คิวมิก รถโม่คิวมิกสีอะไร
สีเขียว
สีเขียวเหลืองเหรอ
เขียวเหลืองใช่
เอาพี่ปื้มจะพาไปดูอะไรนะ
ไปดู tpi
พี่ปื้มจะพาไปดูรถโม่ tpi ปะ
อยากดู tpi คันนี้
อ๋ออยากดูคันนี้
ใช่
รุ่นอะไร
รุ่น เราดูดีรุ่นเก่า
รุ่นเก่าพี่ปื้มชอบ tpi เป็นพิเศษเลยพาไปดูแผ่นอื่นก็ไม่ดู <laughs> รถโม่เอ็ม concrete นะ โม่เอ็ม concrete ตาอะไรครับเนี่ย UD เหมือนกันใช่ไหม
เนี่ยอยู่ดีรุ่นเก่าเลยอ่ะ
UD รุ่นใหม่ครับ
ดีรุ่นใหม่
ครับ
เดี๋ยวบังคับไป
ไงเต็มเลยเต็มแผ่นเลย
ใช่
โอเค
บังคับมีบ่อล้างล้อ
มีบ่อล้างไหนบ่อล้างล้ออยู่ตรงไหน
ตรงนี้
บ่อล้างล้ออยู่ตรงนี้นี่บ่อล้างล้อนะล้าง
ใช่ บ่อล้างล้อรถมู่
ไว้ล้างล้อรถโม่
ใช่
โอเค
อุ้ยน้ำไหล
น้ำไหลเหรอน้ำดูจากแทนมา
พ่อครับพ่อครับ พ่อครับมี ที่รถพักไหม
ไม่รู้สิ ตอนนี้เป่าปูนเสียงดังแล้วเดี๋ยวเราไป ดูรถโม่อย่างเดียวเนาะ
ครับ
วันนี้เราไม่ได้ถ่ายแพน tpi เท่าไหร่เนาะพี่ปื้มเนาะเราถ่ายหลาย ๆ แพนเลย เพราะว่าดู tpi เบื่อแล้ววันนี้ในซอยมีแพนเยอะเลย เลยพาไปหลายแพนเลยใช่ไหมพี่ปื้ม ครับ แต่วันนี้ขอตัวกลับบ้านก่อน บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ฝากติดตามให้พี่ปื้มด้วยครับ
หน่อยกินเวอร์ด้วย
วันนี้รถโม่มาอีกแล้วพี่ปื้ม รถ concrete